ฮัลโหล ใครเอ่ย สวัสดีครับยังครับ
สวัสดีครับ
เออเอ๋วันนี้เราจะไปไหนกันนะ
เราจะไป เอออะไรนะมี จำไม่ได
<laughs>
เออ
้
ไหนเราจำไม่ได้
อะไรนะ
วันนี้เราได้รับคำเชิญ
จากลุงต้อม
จาก จากลุงต้อมเออและลุงมานะคะวันนี้เราห่างหายกันมานาน ไม่ได้พบปะกันมานาน วันนี้จะได้
ไม่ได้เจอนโมมานาน
<laughs> โอเค The Gang The Gang นะ
แก๊งเด็ก
ใช่ เขามีสถานที่ แห่งหนึ่ง อยู่แถวปลวกแดงค่ะ เราจะ
เป็นร้านเปิดใหม่ว่างั้นนะ
อ่า เป็นเป็นลานเหมือนติดกับอ่างน้ำใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นร้านกาแฟอยู่แล้วครับมันเป็นมันเป็นคาเฟ่อยู่แล้ว
เป็นคาเฟ่อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็
แต่เขามาเปิดเป็น
ลานกางเต็นท์เพิ่ม
การการอ่าลานกางเต็นท์เพิ่มแล้วก็มีที่พักประมาณนั้นนะไม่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 แน่ใจเรื่องข้อมูลครับ
อืม
เดี๋ยวยังไงไปดูสถานที่จริงกันแล้วกัน
คือบังเอิญวันนี้เราทำงานเสร็จแล้ว เราก็เลยรีบออกมาก่อน เพราะว่า มันมันมันไม่ได้ยุ่งมาก แล้วก็นานๆ แล้วช่วงนี้อากาศดีด้วย อากาศเริ่มแบบไม่ร้อนมากก็เลยหาโอกาส
หนาว
ออกมาพักผ่อน แล้วพอดีก่อนนายน้อยก่อนนายน้อยเปิดเทอมก็เลยพานายน้อยออกมาเที่ยว ไปค่ะ เดี๋ยว วันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวมีโอกาส
อ่ะจะสวยงามแค่ไหน
เราจะได้กลับมาใหม่
ทุกคนผมเจอห่าน
ฮัลโหล
อุ้ยแบบหนูยังไม่เคยเจอเลย
สวัส
อุ้ยหนู
อุ้ย
หนูยังไม่หิว
กล้องสวยว่ะห้าพันมาซื้อต่อ
ไม่ไม่ไม่ครับ
กูซื้อมาตั้งสองหมื่นสี่แล้วก็ให้ห้าพัน แลกกับรถคันนี้ไหม มา มาเป็นสัญญาเลย แลกกับรถคันนี้ ไม่น้อยเจอเจอเพื่อนยังลูก
เจอแล้วพูดยังไง
ทำอะไรอยู่จโมทำทำอะไรอยู่ถามดิ
น้องโมทำอะไรอยู่อ่ะ
ดี
เนี่ยถามตัวชี้ที่ตัวชี้ทำอะไรอยู่เนี่ยตัวชี้ทำอะไรอยู่ เฮ้ยมีมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
มีเพียบเลย
สับปะรดสวรสส้ม โอ้โห
โอ้โหลำไย
อะไรใหญ่
นี่นี่มันปาร์ตี้อะไอ
ทุเรียนทุเรียนมีไหมเนี่ยทุเรียน
ปาร์ตี้ผลไม้นี่มันเนี่ย
ดูหัวสับปะรด
สับปะรดโอ้โห
ใหญ่มาก
ยังอุตส่าห์เอามา
นี่มาเอ่อพอดีเมื่อคืนไปเที่ยวเชียงใหม่มา ได้มาลูกหนึ่ง
เอาให้พี่ไงอะไรวะ
ท้อ
ท้อ
อ๋อเอามีไว้ให้ลิงถือ
ท้อจริง
เขาเจอกันแล้วนะครับพี่นโมกับ
ๆเขาเจอกันแล้ว
เจออะไร
นายน้อย
พี่น้องเอาไม้ออกมาได้ครับลูกไม่เป็นไรครับ
นี่นะครับแขกรับเชิญมาจาก
เดี๋ยว
ศรีราชานะครับ ช่องช่างเที่ยวนะครับ ไปติดตามกันได้นะฮะในช่อง YouTube
อันนี้ อันนี้เจอกันปีละครั้งไงนะโม
ช่างเที่ยวโอ้ไหนไหนไหนใหม่นายน้อยสวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับนะ
เอ้ยนี่ครับนี่ครับ
อันนี้ก็ไปติดตามได้ครับเนี่ย
ครับ
เที่ยวเพลินเจริญพุงอะไรเนี่ย
ลงรถมิตซูด้วยครับ
อะไร กู
อ่าต่างคนต่างถ่ายอ่าโอเค <laughs> ตามนั้นครับ
ก็เออก็เออ เดี๋ยวก็ตีกัน ส่วนนี่คนหาสถานที่เนี่ย
หลอกมาแม่งหลอกมา
เออ
เออ
บอกหนาวเพราะผมมาเยอะ
น้ำอย่างเยอะ
เอ้ยแต่แต่อาทิตย์นั้นหนาวจริงอะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ก็ลมมือเย็นสบายแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอากาศก็ลงอีกอาทิตย์หน้าลงมายี่สิบสิบเก้ายี่สิบองศา
เนี่ยเริ่มลงละ วันนี้ประมาณยี่สิบสาม
โหน้ำน้ำมันขึ้นตรงลานกลางเต็นท์นะ
ทำตามมานานเนี่ย
พาเด็กๆมาเจอกันนะครับ เขาเคยเจอกันสมัยเป็นเบบี
เอาตรงนี้เขาเป็นร้านกาแฟด้วยใช่ปะ
ใช่ฝั่งนู้นไง
โอ้โห
ข้างหน้าใช่ไหม
เนี่ยฝั่งเนี่ยตรงไปเนี่ย
อ๋อ
คือที่เขายาวมาถึงนี่ไง
อืม
อะ
เออไปถ่ายดิเดิน
ใส่รองเท้าสิไป
อืม
ไปเลยเดินไปถ่ายนู่น
ใส่รองเท้ารองเท้าหนูอยู่ไหนล่ะ
เดินไม่ไหวสิขา
อ้าว
นโม
เขาให้บินโดรนได้ไหมอะ
มาไม่ไล่จับก่อนไหม
ได้ตัวนี้ได้
เมื่อกี้ก็มีคนบินอยู่นี่
เหรอ
บินได้
เป็นนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะเป็นแบบเลสซิ่งเนี่ยใส่จอหักเต็ม
ตัวนี้เขาตัวนี้ไม่
โอ้โห
โอ้
ได้ห้ามไม่ใช่พื้นที่ทหารนะ
ไม่เขา
ไปสิลูกก็ไปสิลูก
ไม่บางที
ลุกสิ อย่าเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
สถานที่บางสถานที่เขาต้องขออนุญาตเขาไง
ไปเดี๋ยวป๊าพาไปดูป่ะงาน
เนี่ยเราแอบถ่ายเขา
นี่
เบื้องหลังก็ได้ทำ
ครับดูครับ
เนี่ยมันมีลม
กางเต็นท์ครับวันนี้เจอเพื่อนเก่าด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูชมเพื่อนกันนะโอเคไหม
แต่กลางคืนน่าจะเย็นอยู่แหละ
สถานที่กว้างดีนะสถานที่กว้างติดน้ำ
มาน้ำโมมางี้เดี๋ยวน้อยมาแนะนำน้อยนะมาเร็วๆ
เออติดน้ำจริงเลย
อืม ติดน้ำจริงๆอะน้ำขึ้นเพียบเลย
ไม่เอารถไปกลางข้างล่างป่ะ
เออ
มาแล้ว
น้ำเด็กมันไม่สะดวกเด็กมันขึ้นขึ้นลงลง
โชว์หน่อย
นี่ริมน้ำฝั่งนู้นเลย
มาเลยน้ำโมมานี่ก่อนน้ำโม
ป้าหนูขอไปดูปลาได้ไหม
โม มาถ่ายนี่ก่อน
ได้ลูก ไปกับมามิ
โอเค
มาถ่ายตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว มามายืนยืนคู่กันน้อยก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม มาเนี่ยวันนี้ มาเจอนายน้อยนะครับพี่นายน้อยนะฮะ เป็นเพื่อนกันสมัยเบบีสะพานปลาอ่างศิลาใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปแล้วเด็กๆจะมาทำอะไรกันไปเลย
ไปดูไปดู
นี่ เด็กๆชอบมีน้ำแต่วันนี้เขาไม่มีกิจกรรมมาให้เล่นนะว่าน้ำมันขึ้นมา
ใช่ มันมีตัวอะไรปุ๊ดปุ๊ดด้วย
เดี๋ยวที่จะดูอะไรครับ
เห็นไหม
ไหนไปดูที่
มีตัวอะไรปุ๊ดปุ๊ด
อ๋อไม่ลึกเลยมันก็แค่มีอ่ะ
มียาฮาอยู่มีตัวอะไรปุ๊ด
อุ้ย หนูเห็นลูกออสด้วยตัวเล็กๆอ่ะ
ลูกออส <laughs> ลูกออสโตขึ้นมันจะเป็นตัวอะไร
กบ
กบโอ้
ไหนไหนกบอะหนูไหน
น่ะ ไก่กบอยู่ไหนมันยังไม่เป็นตัวกบเลยลูกมันเป็นลูกออสอยู่ในน้อยบอกน้องเนี่ย
มันเป็นลูกออสอยู่
มันเป็นลูกออสอยู่ครับน้อง เข้าใจไหมครับน้อง
มึน
น้องหน้าแดงปิ๊ดเลย ตรงนี้ก็คือริมน้ำคืออย่างก็จะมากันเป็นแบบครอบครัวค่ะ
แบบเดี๋ยวลูก
หยุดเสาร์อาทิตย์ สิ้นเดือนแบบนี้ค่ะ นี่ก็บรรยากาศ
แม่ตกน้ำแล้วตัวชี้แล้ว
โอ้
ทำไมกลัวคุณแม่ตกน้ำเหรอครับ ใช่ไหมครับ
ไหนน้อยช่วยป้าอ้อได้ไหม ไหนน้อยช่วยป้าอ้อได้ไหมครับ
ได้ค่ะหนูหนูดึงหนู
ได้ครับ
หนูหนู หนูดึงหลังแล้วก็ดึงมาดึงมาดึงมาก็อันนี้แหละ
นี่ค่ะ ทุกคนก็กำลังเริ่มทยอยมาค่ะ แล้วก็เริ่มกางเต็นท์
จำได้แล้ว มีจะการเต้นเหรอครับ
นม ไม่ได้กางครับ ไม่ได้เอามาครับ
ก็นอนได้เหรอครับ
นี่ครับ
ไม่นอนไม่รู้ไหมว่าแม่อ้อนจะลากเราลงทะเล
แม่อ้อจะแม่อ้อแม่อ้อจะลากเราลงทะเล
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณพ่อตกน้ำ
ไม่ต้อง
ตกน้ำคุณพ่อตกน้ำช่วยพ่อด้วยคุณพ่อตกน้ำ เดี๋ยวคุณพ่อตกน้ำไม่ช่วยเหรอ โอ้พี่น้อยมาช่วยครับ
เท้าเปียก
ขาเปียก
วันนี้
อันนี้ก็เป็นแสงแดดประมาณสี่โมงห้าโมงนะคะ แต่ไม่ร้อนนะทุกคน รถเข้าถึงได้ตลอดค่ะ ถ้าเกิดใครที่ขนของมาหนักเนาะ สามารถจอดจะมีทางที่เขาปูไว้ให้ได้ค่ะ แล้วส่วน ตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นตัวบ้านหลังๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นห้อง มีไว้บริการสำหรับใครที่จองเป็นห้องเนาะ หรือไม่สะดวกกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ห้าหลังค่ะ ส่วน เราเลี้ยวเข้ามาจากทางป้ายทางนู้นที่เราขับเข้ามา ทางขวามือจะเป็นจุดอำนวยการ
เป็นไงสถานที่ก็โอเคดีนะ
สวยค่ะ แสงกำลังสวยดี
อืม แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นเยอะเลย แต่ก็มีคนลงไปกลางเลยนู้นนะ
ที่นี่ลำไยเปล่า
วันนี้น่าจะประมาณ
แม่น้อยลำไยเปล่า
สี่สิบห้าสิบเต็นท์เหมือนกันนะเนี่ย
เยอะค่ะ คือถึงนู่นเลย
อืม
แล้วก็บ้านพักตรงนู้น
พี่ดูดไม่ได้อ่ะ
มันพักเต็ม
ก็ตั้งไปตรงๆหงายหลอดขึ้นไปสุดๆแต่
เสียดาย ตอนแรกว่าจะมาพักวันพักตั้งแต่
ได้แล้ว
โตชิทำอะไรครับ มีหนมไหมครับลูก โตชิกินหนมอะไรครับ
ไปห้องเด็ก
ขนมเลรสอะไรครับ ขนมเลรสอะไรครับ อันเนี้ย รสสาหร่าย ใช่ไหมครับ มา เอาลงมาแกะกินกันครับ
เขาต้องใช้ปากเลย
เนี่ยแต่วันนี้เราจะมาเจริญพุงกับเมนู กะเพราเนื้อนะครับวันนี้พี่มาม่าอุตส่าห์เอาเนื้อมาให้จาก ระยองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมฝีมือเชฟต้อมกระทะบุบกันนะครับว่าจะออกมา
ไม่ไปหาหมู่บ้าน
แดกได้หรือต้องโยนทิ้งครับทุกคน
ทำ
พอแล้ว
ไม่พัดแล้วมันเหลือนิดเดียวนะ
มันมีกับข้าวอีกหลายอย่างไง อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรกิน
อะไรก็ดีหมดดูกะเพราเนี่ย
ยอดเลยครับเดี๋ยวนี้อันนี้ก่อน
อ่ะ อ่ะ
สิบบาทที่ซื้อมาจากตลาดแต่บ้าน
อ่า
ฮะ
เที่ยวเพลินเจริญพุงโดยเชฟต้อมกระทะบุบใช่ไหม นี่เตาแก๊สละพันล้าน
นี่ไง เอาแก๊สเราสั่งมาจากเกาหลีนะครับ
แก๊สหมด
นี่ครับมี
โอ้โหนี่โคตรคล่องแคล่วน่า
อ๋อ ไง โชว์โชว์ คนหนึ่งก็ควงตะหลิวนี่ควงกระป๋องแก๊ส
นี่ กีฬาดีที่ไหนเนี่ย
นี่เอาน้ำมันนิดหน่อยพอนะครับ แรงมากนะครับใส่ไปก่อน ผัดให้หอมไปเลย ใส่ไปเลยครับ รอเนื้อสุกก่อนนะครับทุกคน บีบลงไปเลยซอสอเนกประสงค์เขาเรียก ซอสเทวดาครับทำอะไรก็อร่อย ใส่ไปเลยครับกะเพราเปียก <laughs> เหี่ยวมากครับกะเพรา ซื้อมาตั้งแต่เช้าครับไม่มีตู้แช่
น่ะเชฟต้อมมันจะสู้เชฟตาลได้ไงวะ เชฟตาลสั่งอย่างเดียว อืม อืม ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำนะครับทุกคน ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงเนาะแยกเป็นครับสามห้อง ไม่มีใครเข้าขออนุญาตเข้ามาถ่าย นะครับเป็นห้องนั่ง ห้องนั่งนะครับ อ่า ห้องนั่งนะครับ นั่งด้วยอาบด้วยแล้วก็มีที่ ล้างหน้าแปรงฟันเนาะห้องน้ำหญิง ส่วนห้องน้ำชายก็จะอีกฝั่งหนึ่ง ห้องน้ำชายเข้ามาก็จะมี ที่ล้างหน้าแปรงฟันเนาะ แล้วก็มีที่ โถฉี่ข้างหลังข้างหลังครับ สามห้อง ตรงนู้น โซน ที่กางเต็นท์กัน รถก็จะมีที่ล้างจานนะครับที่ตรงนี้ ในส่วนของ ห้องน้ำชายก็จะมีแค่สองห้องเนาะ มีทั้ง ชักโครกแล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำ เป็นเหมือนกันสองห้องนะครับ โอเคสะอาดดี ครับผม ก็จะออกมาถ้าอยู่โซนนี้ก็จะเข้าห้องน้ำใกล้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็น โซนลานจอดรถ ตรงนู้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ จะมีร้านอาหารแต่แต่ว่าเป็นของคนละเจ้ากัน อันนี้เรียกเผือกหิมะใช่ไหม
ก็เผือกเคลือบน้ำตาลใช่ไหมคะเผือก
คือหิมะเผือกคือเผือกเคลือบน้ำตาลอ่าไหนลองชิมเนี้ยชิมเนี้ยชิมชิ้นหนึ่งเนี้ยรสชาติเป็นยังไง
ร้อน อืม
ยำยำยำ
เป็นไงหวาน
อืมอืมตาเลือกเลย
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
มันหอมต้นหอม
เหรอหวานเค็มมันอะไรเงี้ย
หวานเค็มมัน
ครบ
ครบอร่อย
ใช้ได้นะ
ว่าแค่ชิมนี่ก็อิ่มแล้วไม่ต้องกินนะกับข้าวเย็นอ่ะ อาหาร
เอาอันนี้เถอะแบบ
เลิศหรูตั้งแต่ตั้งแคมป์มาเพิ่งจะ
อันนี้เอามันมีที่แช่ไหม
ครั้งนี้แหละ มากับเชฟต้อมกระทะบุบ อาหารเพียบเลยอะ ทำเองครับ
ใช่
ช้อนพอป่ะ
<laughs>
พอไหม
ทำเองจริงๆนะ
พอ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 มีผมก็มีมานะช้อนอ่ะ
มี
ไอ้ที่
เอาไปเป็นช้อนกลางเลยอันเนี้ยเอาไปเป็นช้อนกลาง เชื่อดิเอาไปเป็นช้อนกลางเอาไปเป็นช้อน
ทำเองกับมือเลย
เออผมเอาไว้ใช้อัน
กลาง ไม่เอาไปเป็นช้อนกลางเลยเดี๋ยวมีช้อนนี้ให้
ยังทะเลาะกันเรื่องช้อนอยู่เลยเนี่ย
อืม อืม อืม
มากินลูกแล้วเดี๋ยวลุงกินหมดนะ ดูพี่น้อยเนี่ยกูไม่สนใจใครเลยตอนเนี้ย
นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยวนึกก่อนว่าเอาไว้ไหน
นั่งนั่ง
อร่อยไหมลูก
แม่ป้อน
อร่อยครับ
อร่อยครับกินกับอะไรอ่ะ
ข้าวผัดโบโลน่าเหลี่ยมกับไก่
อืมอ๋อ อาหารอาหารโปรด
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
มาม่ามาชิมสิ
นี่คือ
นี่คือ
ปวด
เหยือกกล้วย
เหยือกกล้วย
ใช่เหยือกกล้วยเราหามาจากตรงนี้ครับ
มาม่าชิมเป็นไง
มีช้อนทำไมช้อนมันเล็กขนาดนี้
ต้องเอาคนกลางคนกลาง
อืม
ทำไมช้อนขนาดนี้
กรอบ
อืม
มาม่าเอาช้อนพลาสติกมาจะได้ทิ้ง
อ่ะอีก
มากนะ
ง่าย
เมอีกเมนูหนึ่ง นี่อันนี้นี่
อันนี้คืออะไรครับ
ผัดฉ่าปลา
ๆปลาบึก
ปลาบึกอืมตอนพอดีไอ้ต้อมมันลงไปดำน้ำเขา
อ่า
เมื่อกี้ลงไปเหวี่ยงแหมา
มาเออไม่มีเวลาถ่าย แล้วต้อมเขาก็ผัดเองไงนะ เป็นไง
อืม
แหม
รสชาติจัดจ้าน
แหมไหมนะ
เรียนมาเรียนมา
เออเรียนมาเอาในตอนนี้นี่นี่ต้มยำต้มยำ
พี่อ้อขอข้าวนิดนึง
ร้อนร้อน
ต้มยำ
นิดนึงเหรอ
นี่ อันนี้ต้มยำปลา
อ่าช้อนเด็ก
ต้มยำเห็ดค่ะ <laughs> ต้มยำปลากระพงนี่ค่ะเนื้อ
ปลากระพงเฮ้ยอ่างเก็บน้ำนี่มีปลากระพงด้วยเหรอ
มีค่ะ
อ๋อ
คือมันน้ำมันท่วมมาหลงมา
เอาเหรอ
สองน้ำค่ะ
เออ นี่ก็ต้อมเขาไปดำมาเหมือนกัน
นี่ เนื้อปลาเน้นๆอืม
เออเนื้อปลาเนียน เหลือไว้ให้คนถ่ายกินบ้างนะ
เดินไปสั่ง
อืม
เดินไปถามเขาปะ
อะไร
ถึงคือ
เป็นไง
อยากกินหมูกระทะ
รสชาติได้
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยว
อร่อยอร่อย
พอแล้ว
อืม
พ่อปะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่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 อันนี้เด็ดเลยเนี่ยเนี่ย
ทานครับทานครับ
ไม่เอาเดินไป
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กระเพรา
เขาถามมาแล้วมันไม่มีขาย
กะเพราเนื้อเนี่ยที่เรา
นี่
ที่เราไปถ่ายกันเนี่ย
พ่อทำให้ กินข้าวด้วยใส่ข้าว
เนี่ยถ้าไม่ได้กินในเนี่ยคืนนี้ไม่ได้นอน
นี่ค่ะ
ต้องกินกับข้าวกินกับข้าวหน่อยกิน
เออ
อืม
อันนี้อะครับหนู
กับข้าวหน่อย
อ่า
ไม่อยากเอาพลาสติก
อร่อยจริงเขาบอก การันตีจากกระทะ
อืม
ถ้าไม่อร่อยเอากระทะโยนลงคลองน้ำเลยเขาบอก
อืมนี่คือไม่สุก
เนื้อจะเหนียวไปนิด
เนี่ยเนื้อกันเหนียวไปนิด
ใครเอาเนื้อมาเนี่ยเอาเนื้ออะไรมาเนี่ยเนื้อ
อืม
เนื้อสำหรับย่าง
เนื้อสำหรับย่างเอามาผัด
บอกให้เอาเนื้อพรีเมียมพรีเมียมมา
โอเคผ่านผ่านผ่าน
ก็เอาโคขุนมาหา
แล
เออ
โคขุน
แล
ถือว่าผ่าน
อ่ะแต่นี้
ของฟรีผ่านหมดเลยครับ
แลแลจะนุ่มแต่ไม่นุ่ม
ไหน
เออ
แลจะเหนียว
เนี่ยเรามาเจริญพุงกันแล้วนะครับ
อันนี้เป็น อ่ากะหล่ำปีผัด
ไหนกระหล่ำ
ผัดน้ำปลา
ผัด อะไร อ๋อผัดน้ำปลา
เออผัดน้ำปลา
อร่อยไหม
ผัดน้ำปลานี่คือต้องเค็มใช่ไหม
โอเคนะนะ
ก็ไม่เสมอไปเป็นไงบ้างอ่ะ
เราอยากกินหมู
นั่งดีๆนะโมดูนายน้อยนั่งดีๆเลย
อืม มัน
มันเค็ม
มันจืดไปหน่อย
เออมันอ่าโอเคโอเค
เอาน้ำปลาเปล่า มีนะ
แปลว่าน้ำปลาไม่ค่อยมีรสชาติเขาใช้น้ำปลาดีไงก็เลย ไม่ค่อยเค็ม เอาเหลืออะไรที่ไม่ได้ชิมอีก
กรอบกรอบ
ในนี้ก็จะมี อันนี้ไม่ต้องชิมหรอกมั้งเนี่ยปีกไก่เนี่ย
ให้เด็กชิมเถอะให้เด็กชิมเถอะ
เออ
พี่อ้อ
เออ
อย่าไปแย่งเด็กเลย
เอาเลยในน้อยพอแล้วปิดไก่เอาให้ได้ให้เลย
แต่อันนี้ก็จะเป็นส้มตำไม่ต้องชิมแล้วอันเนี้ย อืม
เราใช่ไหม
ไอเนี่ยเมนูเมนูข้างทาง ไก่ต้มน้ำปลา
ขยับมาขยับมาซ่อมก็มี
ก็เอาตักข้าวมาตักให้พี่นาย
เอ๊ะมีตับตับไก่อะ
อืมโหกินกินกินได้งั้นเลย
อ่ะพี่นายเอาจานนะ
เอ๊ะอะไรนะ แล้วโมกินป่ะตับไก่
เอาเอาช้อนมาให้ตัวที่อัน
อ่าเนี่ยสำหรับมื้อเย็นเรา
จะกินไม่ต้องเอาช้อนส้อมไหม
เอาแต่ช้อนพอ
จับเอามือจับฝั่งนี้อันนึงเออ
อากาศกำลังชิวๆเลยยุงไม่มีครับยุงไม่มีแต่ดึกๆไม่แน่นะ
เอาไปเนี่ย มีอะไร
อู้พอแล้ว
นิดเดียว
ทำไมกลัวอ้วน
โอ้เออ
บอกให้ลดน้ำหนัก
พี่มาเอาเลยเปล่า
ไม่งั้นนะขา
ไม่เอาไม่เอา
ไป
เข่ามันอันนี้
ไปตรวจมื้อไปเอายาเมื่อเช้าหมอบอกว่าน้ำหนักลดดีมากเลยจากแปดสิบ สามตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเก้า
ถ้าน้ำ
แต่น้ำหนักลดแต่ความดันยังคงขึ้นอยู่เหมือนเดิมหมอบอก
ถ้าลดได้อะความดันกับเข่ามันก็จะดีไปด้วย
อืม
ให้ลดอยู่ให้อยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ว่าให้ลดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเป็นไงครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะชิมนะฮะ
พ่อครัว อ่า
กะเพราเนื้อนะครับทุกคน
ตันรู้แล้ว
เออ ชิม
เราหั่นผิดด้าน
ทำเองกินเอง ชิมเอง
เหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าหั่นมั่ว
ไม่ได้หันด้านขวางเหรอ
เราหั่นผิดด้าน
แล้วแล้วบอก
มันก็เลยเหนียว
แล้วบอกเป็นเชฟมืออาชีพ
อ่าเปล่าหรอกมันเป็น เนื้อสำหรับไอ้นี่
อืม
ย่าง
ย่าง ต้องหมักหน่อยต้องหมักให้มันอันนี้หน่อย
อืม
อืม
เป็นไงเดี๋ยว
มันอร่อยจนมั่ว
เออถ้าทำเองบอกไม่อร่อยก็ต้องเอาไปเททิ้งแล้วล่ะ
อืม
นโมไม่กินข้าวอ่ะ
น้ำเย็นนะน้ำ เคี้ยวไม่ไหว เอาน้ำอร่อยอ่ะ
เอานะเขากินกันจุ๊บจับจับกูกินบ้างแล้วนะ
น้ำผัดอ่ะอร่อย
นี่ไงกะเพราเนื้อ
ยังไงหนูอร่อยจริงป่ะ
อร่อยแต่
อันนี้ต้องบอกจริงๆนะจากใจเลยนะ
กินแต่น้ำ ใช่มันอร่อยแต่เราอาหารผิดด้านนิดเดียว
อ๋อ
มันก็เลยเหนียวแล้วคือชิ้นมันใหญ่
เออ
แต่มันอร่อยซอสอร่อย
เดี๋ยวชิมให้ดีกว่าเอาถ่ายหน่อยดิ
ไม่
เดี๋ยวชิมให้ดีกว่า
ทีแรกอะ จะหาซื้อเนื้อโคขุนตลอดหามตลอดทางเลย
มานี่ ถ่ายมานี่เดี๋ยวจะชิมให้ เนี่ยจากใจเลย
ต้องแวะห้างอย่างเดียวโคขุนน่ะ
ไม่มันจะมีแล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีแล้วร้านขายเนื้อขายอะไรเงี้ย
อร่อยมากเลยนะพ่อ
อืม
มีแค่นั้นแหละเดี๋ยวมามากินใหม่ลูก
ก็ลืมเลย
อือหือ
ลืม
นี่นี่นี่มันเน้นเน้นนี่นี่เนี่ย
อะไรชู่มา
เนี่ยค่ะที่ช่วยในรถเนี่ย
กินหมดเลย
นี่พี่ต้อมเอามาแล้วนี่
อืม
ยังใช้อยู่เลย
เออจูพี่เอามาแล้วไม่ใช่เหรอกินนะ เนี่ย
อร่อย อร่อย
อ้าวผม
อืมอ่าจะได้
นึกจะบอกว่าไม่ นึกว่าดิบ อ๋ออยู่ในนั้นนะ
อร่อยไหมครับ
อาจารย์ก่อน
อร่อย
สำหรับบรรยากาศดีๆ เราก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วเหมือนกัน มามาเที่ยวหา
ที่มาระยอง
เออพี่มาม่าระยอง
ได้ข่าวว่าโสดก็เลยมาดูหน่อยมันคนโสดเป็นไง
ก็มาหาลงรถลงรถมิซูด้วยเห็นว่าเขาดังก็เลย
ดังโดนเขาด่าจนดังเอง
อืม เออก็เลยมาดูหน่อยว่าทำความรู้จัก
ไอ้นี่เปล่า ที่ว่าไอ้อูดังเหมือน
อืม
ชลบุรีเหรอ
ชลบุรีอะ
อืม
พออะไรเขา
โอ้โหนั่นนั่นนั่นนี่เรียกเฮีย
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาดังมากๆเดี๋ยวเข้าไม่ถึงตัว อืม จริงๆสถานที่เขากว้างนะแต่ว่ารถวันนี้น้ำมันขึ้นมา ท่วมช่วงชั้นล่างที่ติดน้ำ ก็เลยรับสมาชิกได้ไม่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ เขาออกมา เขาเรียกว่ามามาเสียเที่ยวหลายคันเลยก็หายากนะที่ติดน้ำบรรยากาศดีๆอากาศเย็นๆ
แต่ว่าเรา
ไปเลยนะทุกคน
ไปสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
จ้าแม่สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทาง
อ่าเด็กๆ
สวัสดีครับ
ปลอดภัย
สวัสดีนะโมสวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่าโตชิสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยพี่
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
ฮะ
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
เอออีกสองสามวันเดี๋ยวจะไปหาที่ร้านแล้ว
ไปเล่นงานใช่ไหม
ไปเล่นงาน
โอเค
วันนี้นายน้อยม่วงนะคะขอ
ง่วง
ม่วงเหรอ
ง่วยง่วย ง่วยอะไร
พูดผิดพูดถูก
ฝากกดไลค์กด กดติดตามแล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ